ครับพี่สวัสดีครับพี่ต้องสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้เราต้องเอา3แต้มให้ได้ครับนัดแรกของเราครับ
ในนามโกดัง BKS นะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะไป
คุ้มคำครับ
ทำไมครับ
แข่งฟุตบอล
โอ้นึกว่าไปไหว้พระโอ้ไม่ใช่นะครับ วันนี้เป็นแมตช์แรกนะครับ 10 โมงตอนนี้เวลา 9 โมงครึ่งแล้วนะไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เท่าไหร่ประมาณ
เอามาออกมาเอามาออกมาสู
ไปออกไป
เออเอามาออกมาแทนเอามาออกมา
ไป
ว่าเขาไล่เว้ยนั่งหนาเออ มาขึ้นรถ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 เยอะหลายความ สวัสดีชาว Funny Soccer ทุกท่านนะครับ วันนี้ไปแข่งฟุตบอล7คนนะครับเดินสายครับแมตช์แรกครับวันนี้ ในนามโกดัง BKS ครับมือวางระเบิดว่างานครับเดี๋ยวขึ้นวาร์ปด้านล่างเลยนะ ก็วันนี้เป็นแมตช์แรกครับ เดี๋ยวรอไปชมในสนามก่อนเลยนะครับ มาฝรั่งกินผู้เดียวได้สู เอาเท่ากันเอาเท่ากันต้อง เติมน้ำมันจักบาท เออ ล้นถังวะ แสนถึงกลัวเขาเดี๋ยวน้ำมันมา
เบาเด้ต้นเบาเด้ ตกรถบ่คือตกเหล็ก
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับคู่แรกยังไม่เตะเลยครับเรามาตรงเวลานะครับใช่ไหมครับ โอ้โห ตอนนี้คู่แรกยังไม่เตะเลยฮะโอ้โหได้เปิดวาบสนั่นหมดนี่อย่าจมหลายต้องอย่าจมหลายอย่าจมหลายอย่าจมหลาย
จมสนามมันคนเรียบคนนี้แล้วมันไง ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ไปจ่ายค่าสมัครนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับใครเอ่ย
โคกล่องครับครั้งที่17ครับ
เราไปได้รางวัลมา
ได้รางวัลมา
บ้านะครับนัดนี้น่าจะเป็นของหวานสังฆทาน
บ่มีบวงสดเป็นบ่ไอ้
สำหรับ พรสวรรค์บริการน่าจะเป็นของหวาน
โอ้เขาเป็นของหวานดิเขา
ของหวานหม้อใหญ่อาจจะคว่ำก็ได้
แต่
แค่ความคิด ของตามมาต่อยนะฮะ
เปิดคลิปเลยดิแต่งตัวไปแต่งตัว
ก็แล้วก็ประมาทไม่นานนะครับ สำหรับคู่ต่อไปครับ
แต่งตัวแต่งตัวมีใครเป็นไอดอลไหมครับก่อนลงสนามมีใครเป็นไอดอลไหม
ก็ลงสนามครับ
โอ้โห ทำไมถึงต้องเป็นอองโทนี่มาร์เซียลครับ
สเต็ปล้ำเลิศมากครับ ชอบมากครับคนนี้
จบเกมไปครับแมตช์แรกของเราแบ่งแต้มไปกับพรสวรรค์บริการประตูต่อ1ครับผมน่าเสียดายนะครับที่โดนนาทีสุดท้ายครับ
ก็เสียดายครับแต่ก็สุดฝีมือนะครับก็
แมตช์แรก1แต้มเดี๋ยวมีเหลืออีก2แมตช์นะครับ ฝากเชียร์โกดัง BKS ด้วยครับ เกมเราเสมอกันไป1-1ครับเก็บได้แต้มเดียวครับวันนี้
ก็เสียดายอยู่ครับ เราลุกหนักมากครับช่วงครึ่งหลังครับเรา ทำดีที่สุดนะครับวันนี้ครับพรุ่งนี้ก็เอาใหม่ครับ
ก็เป็นหน้าที่ผม เป็นที่น่าภูมิใจในระดับหนึ่งครับก็
วันนี้เราเล่นตำแหน่งไหนครับ
นะครับ
วันนี้เราเล่นตำแหน่งไหนครับ
ก็เป็นเซนเตอร์
เซนเตอร์ครับโอ้โห ตำแหน่งถนัดไหมฮะ
ไม่เท่าหนักเท่าไหร่ครับแต่ก็จำเป็นฮะก็
เล่นดีไหมครับวันนี้
ก็ภูมิใจในระดับหนึ่งครับอย่างที่ว่าก็มัน
ผู้สาว
ก็ อย่างนี้แหละครับมันมีฟอร์มตกฟอร์มเด่นบ้างบางทีก็ตกบางทีก็เด่นแต่ก็ไม่เรียกครับหน้าเอาใหม่ครับ
งั้นเอาไว้แมตช์หน้านะครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันครับ ยังไงครับสอกของหวานสังฆทานพี่ โอ้โหของหวานหกใช่เก็บ
ไปเตะหม้อความครับไม่ได้แดกเลยของหวานสังฆทาน พรสวรรค์บริการ น้ำพริกเลยครับ
ความรู้สึกได้ไหมครับ
ความรู้สึกของความรู้สึกตอนหลังจบเกมเสมอ1-1
หลังเกมคุยกันหลังเกมหน่อยเร็ว คุยกันหลังเกมหน่อยเร็ว ครับผมมึงจะกูเปิดบ้านซื่อๆบ่มึงคือเอาหนาไทยเนี่ย ที่ไหนครับ
สถานีต่อไปครับวัดขุมคำนะครับ
บอกไปยาก
พระเจ้าใหญ่ขุมคำครับ เราจะมา พาไปสักการะครับ
เอ้ย
ติดตามมาเลยครับผม
เดินไปเดินไป
มันจะยากนี่อย่างซ้ำ ง่ายสุดเลย
สื่อเนี้ยจะถามอะไร
ใช่บอก ว่า
เอาก็มาผู้เดียวบ่
ดูแม่ค้าครับดูแม่ค้าครับ
แม่ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
กูไก่ได้จังไหนวะ
ซื้อน้ำกันทุกวัน แก้วซื้อ5 บาท
บ่ปัน20ตัวกูยืมเงิน
เออได้ เฮ้ยไม่ใช่ สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆในรูปได้
คงไปเนาะ
ดูครับน้ำมะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าวสดๆนะ
สองแก้วมัน บันสองแก้วได้ครับ ปันสองเหรอเขาขายปัน
เนี่ยครับ
นี่มันเขาเพื่อนมาอยู่เสาร์อาทิตย์ป่ะ เฮ้ยมือจะมามือมาเตะบอลว่าเขามาเตะบอลอยู่ข้างนี่นะ เดี๋ยวเขาเปิดบ้านด้านล่างให้
มืออื่นเขาที่เมืองเงินอยู่
บ่เมื่อมัน
ไปสาม
แมน
บ่เมือง ถ้าจิปักรักเที่ยวอยู่นี่เขาก็เนาะ
แม่พ่อมาเถอะ
ซื้อน้ำมะพร้าวซื้อน้ำมะพร้าว
นี่นะพาจะไปไหว้พระทุกคน
ซื้อน้ำมะพร้าว
มาอุดหนุนหมูกันนี่เห็นนี่
แม่มะพร้าว
ยังไงเพื่อนเรียกยังก็ปศุสัตว์หรือเกษตรยังไงนะป่ะ โอ้สัตวศาสตร์
โอ้โทรศัพท์มา
โมอุบลเนี่ยเนาะ
มะพร้าวปั่น นี่คือไข่ปลาหมึกครับ
คำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่
มันนุ่มมาก